โปรดทราบนะครับขบวนรถได้ออกจากสถานีศรีสะเกษไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีอุทุมพรพิสัย สถานีศรีขอรภูมิ สถานีสุรินทร์เป็นสถานีต่อไป สถานีรถไฟศรีสะเกษในนามการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสครั้งต่อไปการรถไฟจะได้รับใช้และบริการท่านอีกที่นี่สถานีศรีสะเกษขอขอบคุณครับ
daewoo ลูกรัก